On this part. Okay, good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Fast English. Tonight we are going to have another exclusive interview of one of the most spectacular and successful student of Fast English. ขอเชิญคุณภาณินีเทพนรินทร์หน่อยครับ ตบมือดังๆหน่อยครับอื้อหือเสื้อเธอสวยเสื้อจาก็งามนะ ใช้ได้ Also well matched, well matched. เดี๋ยวแนะนำตัวเองครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีให้บิดามารดาและตัวเรา
ชื่อภาณินีเทพนรินทร์ค่ะ
ชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ชื่อแหม่มค่ะ
น้องแหม่มนะฮะน้องแหม่มพูดสไพเราะนะฮะเอ็นดีวันนี้มีข่าวดีคือได้ทุนอะไรครับที่อยากนะครับแชร์สิ่งที่ดีกับพวกเรามีทุนอะไรครับ
ได้ทุนฟูลไบรท์ค่ะ
ตบมือนะครับ Fulbright มาแล้วนะฮะไปเรียนที่เรียนสาขาอะไรที่ไหนครับ
ไปเรียน เอ็ม บี เอ ค่ะตอนนี้เอ่อไปเรียนที่ Kellogg ค่ะ
Kellogg ก็คือ Northwestern University now ranked four นะ in the United States or in the world นะครับ แต่ถ้าที่ข่าวมาคือไม่ใช่ได้เฉพาะเอ่อ Northwestern University admission เท่านั้นนะครับ ได้ admission ที่ไหนอีกครับ
ก็ได้อีกสี่ที่อะค่ะ
เดี๋ยวพูดตามเลยนะ
ยู ซี แอล เอ
ยู ซี แอล เอ โอเคที่ข้างในครับในแถวไหนลอสแอนเจลิส ยู ซีแอล
ค่ะ
เอ
แล้วก็ Duke
Duke Duke Duke เนี่ยพวกเราไปเยอะนะฮะ
อ่า Cornell
Cornell โอ้โห เป็นเมือง one of the most beautiful campuses in the United States นะแต่ ranking ไม่ถึง Northwestern
แล้วก็
จำไม่ได้ถาม <laughs> a lot of interferences.
Berkeley
Berkeley ตบมือครับ ตบงามๆครับ โอเค Admission to five distinguished ครับ National Academic Institutions in the United States นะครับ Anyway ทำไมจึงไป Kellogg
ก็เอ่อที่จะไปเรียนคือจะไปเรียน marketing อะค่ะก็
ว่า marketing ก็คืออะไรครับฟิลิปคอตเลอร์ปรมาจารย์ระดับโลก
ค่ะก็ที่ Kellogg เขาเก่งด้าน marketing ค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วก็กลับมาจะไปทำอะไร
ค่ะ
จะไม่ได้สัมภาษณ์อะไรจะกลับมาแล้วนะฮะ
ก็คือ
เป็นทุนของอะไร
ก็คือ เป็นทุนทุนที่ได้คือเป็น Fulbright Set ก็คือเอ่อตลาดหลักทรัพย์อะค่ะก็คือกลับมาก็จะมาทำงานให้ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
อ่า ว้าวซึ่งเป็นระดับประเทศเลยนะ ที่สำคัญคือว่าได้เงินเยอะด้วยนะมากกว่าเด็กฟูลไบรท์ธรรมดาท่านั้นทุกคนอยากจะรู้ว่าอะไรครับ อันที่หนึ่งเนี่ย ระหว่างสัมภาษณ์เนี่ย how long did it take for the interview กี่นาทีนานไหม
หมายถึงสัมภาษณ์ยูหรือว่าสัมภาษณ์ทุนค่ะ
เออ เออ อ๋อสองอัน โอ้โหสองลืมไปนะฮะสัมภาษณ์เออทุนก่อนเนี่ยนานไหม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ทุนเขาให้เวลาแค่สิบห้านาทีค่ะ
fifteen minutes มาแล้ว นั่นหมายความว่าเวลาเขาถามปุ๊บต้องตอบทันทีเลยจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
คณะกรรมการกี่คนครับ
แปดเก้าคนค่ะ
เก้าคนคนนี้น่าจะรู้ who is who มีฝรั่งผมทองบ้างไหม
มีค่ะมี
รู้ที่แล้วผมน้ำตาล กี่คนน่ะ
ฝรั่ง
โอ้สนุกมาก
เขานั่งสลับกันไทยกับฝรั่งค่ะประมาณสักสี่ประมาณนะคะ
ว้าวรอแล้ว concentration เขาแรงไหม
แรงค่ะ <laughs> แรง
แล้วแล้ว feeling ระหว่างที่ถามที่เป็นยังไงอะ
feeling ระหว่างที่เขาสัมภาษณ์ก็คือ
เออเออ
ค่อนข้างใจดีอะค่ะตอนตอนแรกที่เข้าไปคือตื่นเต้นมากเขาก็บอกว่า
จะอ๋อ ใช่
take a deep breath
ว้า
แล้วก็แบบ
วนะ
ไม่ต้องตื่นเต้นก็คือเขาบอกแบบไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ
โอ้ดีมากนะแล้วแล้วมีพวก skeptics บ้างไหมที่สงสัยว่าคนนี้ deserve หรือ qualified enough to get this scholarship มีไหม feel มีไหมหรือหรือหรือเขา supportive อย่างเดียว
เขา supportive ค่ะ
อ๋อแต่นะอาจารย์
ฝรั่ง
I don't belong to that group.
โอเคนะครับ <laughs> แล้วก็อยากอยากถามว่าเขาเออ overall นี่เขาถามอะไรอ่ะอยากรู้นิดหนึ่งดีไหมอยากรู้ไหมว่าเขาถามอะไรชีวิตจริงนะเพราะอาจารย์ก็รุ่นพี่ไปแล้วนะเอารุ่นน้องด้วยปัจจุบันเนี่ย contemporary เนี่ยเขาถามอะไร
ของของทุนใช่ไหมคะ
สั้นๆเอาแค่หัวเออ
ของทุนเขาก็จะถามคือหลักๆเนี่ย
เออหลัก
เราก็ต้องชัดเจนว่าเราจะไปเรียนอะไรแล้วก็แบบคือเราจะ
ๆเออ
contribute อะไรให้กับเขาได้บ้างอะค่ะ
อ๋อแล้วเขาถามอะไร specifically เนี่ยคำถามยกตัวอย่าง
มีค่ะเขาเขาก็ถามคำถามเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ก็มีค่ะเขาก็บอกว่าเออมีความคิดเห็นยังไงกับเอ่อเรื่องเรื่องแบบ
อ๋อ
autonomy เรื่องแบบการแยกตัวเป็นรัฐแบบเหมือนปกครองตัวเองอะค่ะ
อืม โอ้โห
อะไรเงี้ย
In other words, you have to catch up with the trend คือ what's going on อะไรเงี้ยอันที่หนึ่งนะก็คือต้องมีความรู้รอบอะไรครับรอบไม่ใช่รอบโต๊ะมันลอกนะก็คือรอบตัวนิดหนึ่งเกี่ยวกับอะไรครับ what's going on นะฮะเอ่อ what's happening to your society นะแล้วไงต่อ
อีกจุดหนึ่งที่ฟูไบรท์เขาจะดูก็คือเขาจะดูว่าแบบ เราไปเนี่ยเราเป็นเหมือนเป็น ambassador ของประเทศนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือคุณ
ex ambassador former
ใช่เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขาอยากจะเห็นก็คือไม่ใช่เราไปอยู่แบบเหมือนถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่อยู่กับนกอยู่กับหนูอยู่กับหนอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้
คือคือคุณต้องสามารถ
โหเห็นภาพนะนกดูหนอนนะฮะ
คือคือคุณต้องสามารถที่จะแบบ represent แบบว่าประเทศของคุณออกไปแบบเจอผู้คนเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่แบบเหมือน
อื ม
outgoing
outgoing outspoken แล้วดูทำไงถึงจะ impress แล้วก็เอ่อครับ instill a sense of confidence ในจิตใจเขาได้
ก็ตอนนั้นก็ พยายามเป็นตัวของตัวเองนะคะก็คือมีการอ่าซ้อมซ้อม
อ๋อ
interview ไปก่อนด้วย
ต้องอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอไปถึงเวลานั้นเราก็แบบอยู่กับตอนนั้นเวลานั้นนะคะเขาถามอะไรก็ก็พยายามตอบไปอะค่ะ
โอ้โห ตอนนั้นได้ยินชัดไหมเขาถามอะไร
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเคแล้วก็คือรู้เนื้อรู้ตัวอย่างเดียว
รู้เนื้อรู้ตัวอย่างเดียวค่ะคือข้างในมันรู้สึกสบาย
อ๋อพุทธพุทธธรรมเกี่ยวไหมที่จะฝึก
ตอนที่
meditation ในระดับหนึ่งเกี่ยวไหมสมาธิ
เกี่ยวมากๆค่ะคือคือต้องใช้ทั้งสมาธิต้องใช้ทั้งสติ
ทำไม อืมใน
ตอนถึงจุดนั้นเพราะว่าตอนตอนที่จะสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยมันตื่นเต้น
มันเร็ว อืม
แล้วก็ negative ขึ้นมาเต็มเลยค่ะคือคือมันจะรู้สึกว่าคือหนูผิดหวังมาเยอะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วแบบสัมภาษณ์มา
โอ้สวยมากเลย
คือสัมภาษณ์มาสี่สี่ครั้งอะค่ะคือสมัครทุนมาประมาณสี่ครั้งสองปีสี่ครั้งคือแบบเขาปฏิเสธคือสี่ครั้งรวด
งามมากนะ อื ม อืม
คือมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วพอมันจะเจออีกครั้งหนึ่งมันก็แบบ แล้วแล้วครั้งนี้มันจะมันจะได้ไหม้
ดีมากเลย โอ
มันมันจะออกมาแย่เหมือนเดิมหรือเปล่า
เออ โอ้ดีมากเลย
คือคือจุดนั้นนะคะจุดที่มันผ่านมาได้คือแบบว่าต้องบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรคืออย่าไปโฟกัสผิดจุดค่ะคือจุดที่เราไปกังวลไปกลัวค่ะเวลาเรากลัวที่แบบเหมือนเราล้มหลายๆครั้งแล้วเราจะกลัวใช่ไหมคะเวลาเราทำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
คือจุดนั้นต้องบอกตัวเองว่าอย่าอย่าไปตั้งโฟกัสตรงที่ว่าคราวนี้เราจะล้มอีกหรือเปล่าเราจะได้หรือไม่ได้
โอ้
เราโฟกัสที่ว่าขอแค่ได้ทำก่อน จุดโฟกัสเราอยู่แค่แบบ
Refocus เองนะ
ใช่ค่ะต้องขอแค่ได้ทำคือคือแค่เราทำได้ทำปุ๊บมันถึงเป้าหมายแล้วมัน
ดีมาก
happy แล้วอะ
และถึงตอนนั้นก็อยู่กับปัจจุบันตบมือครับตบนะครับแรงมากเลยเออคือเอาตัวเข้ามาแลกเพื่อลอกให้เราครับอย่าไป give up นะฮะแต่ที่สำคัญคือ refocus แค่นั้นเอง เมื่อ refocus ก็คือตั้งใจมองตั้งใจฟังก็อยู่กับปัจอะไรปัจจุบันนะแต่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ I am very confident that she would be able to handle whatever questions she heard เอออยากรู้คะแนน TOEFL เนี่ย <coughs> นะฮะเอ่อที่สอบเนี่ยเอ่อ reading เอ่อ ไอ บี ที ได้กี่คะแนนครับ
เอ่อ reading ได้ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
<laughs> นานแล้ว
ตบมือครับเต็มสามสิบได้ยี่สิบเก้าครับ ให้รู้ว่าใครเป็นใคร โอเคนะครับ แล้วก็ listening comprehension which is so essential yeah, in receiving information from the eight eight member committee โอเค listening เต็มสามสิบได้กี่คะแนนครับ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ตบมือครับ ดังๆ สุดๆ มาแล้ว แล้วก็ writing นี่ยากเนาะเนี่ยต้องมาเลยครับเขาเรียกว่าอะไร essay presentation ว่า you จะต้องเอ่อ what you go that to do เอ่อเอ่อ in the United States อะไรเงี้ยแต่สามสิบคะแนนได้กี่คะแนนครับ
ได้ยี่สิบเก้า
ตบมือดังๆครับอ๋อ my god สไลด์สามมาเลยนะ โอเค speaking ตอนนั้นก็ไม่ค่อยดีนักยี่สิบสองแต่นะครับ หลังจากที่สอบตอนนั้นเนี่ยหลายเดือนแล้วนี่ หาวิธี improve ยังไง เออน่าสนใจ
คืออย่างนี้ยค่ะเวลาเราจะไปสัมภาษณ์เอ่อมหาลัยอะค่ะ
อืม เออ
คือเราก็ต้องซ้อมนะคะ
ใช่
ค่ะก็ก็เวลาจะคือคือต้องเขียนสคริปต์ออกมาก่อนนะคะ
อืม
คือเขียนสคริปต์ออกมาเพื่อที่ว่าเวลาเราเจอเวลาคือขนาดฝรั่งเขายังต้องเขียนเลยค่ะเพราะว่าฝรั่งเขาเขียนเพราะว่าเขามีไอเดียเยอะมากจนเขาไม่สามารถจะ
อ๋อ อื ม เออ <laughs> concentrate wrap up ได้
wrap up ภายในเวลาได้แต่ของเราคือบางทีเรา
ต้องเตรียมนะอ่า
ไอเดียมันไม่ออก vocab มันไม่ออกเพราะฉะนั้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นต้อง
I didn't hear it
ก็คือก็คือต้องเตรียม
<laughs> เพราะมันเร็วเกินไปใช่ไหมเวลาพูด
ค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องเตรียมแล้วพอเวลาไปถึงพอดีมันก็จะดูเหมือนแบบโอ้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อื
<laughs> แล้วก็
มสรุปคือ preparation is highly required อยู่ต้องนะครับ expect ก่อนว่านะครับเขาจะถามอะไรนะแล้วก็ potential series of questions มีอะไรบ้าง แล้วก็เราจะตอบยังไง อย่างน้อยคือ ideas ชัดก่อน แล้วก็มีศัพท์ระดับหนึ่ง grammar ระดับหนึ่ง
แล้วก็
ตกลงสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ใคร
อย่างอย่างตอนที่แบบหนูจะฟังเสียงตัวเองพูดอย่างเงี้ยค่ะหนูจะใช้แบบ
เอาละ
อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคแบบว่าเหมือนเวลาเขาร้องเพลงอะเขาจะใช้แบบเหมือนเอาปลายนิ้วมาไว้ตรงนี้อะค่ะตรงปลายหูอย่างนี้ใช่ป่ะค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
แล้วก็พับลงมาเหมือนเป็นเหมือนเป็น
กูก็ตายเหรอ
บ้องไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เราจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นนะคะ
อ๋อ
อ่าถ้าสมมติว่าอยากได้ยินก็แบบเนี่ยค่ะมันจะได้ยินชัดขึ้นเลยว่าเรา
ผมได้ยินแล้ว
เราพูดเสียงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว that, that's very important. So in other words she highlight another aspect แล้วคือต้องได้ยินเสียงตัวเองจริงไหมหนูว่าจำเป็นไหมที่อาจารย์บุญเน้นตลอดเวลาว่าต้องได้ยินเสียงจำเป็นไหม
จำเป็นมากค่ะก็
ทำไมอ่ะ สนุกวันนี้สัมภาษณ์แรงดี
คือ
กลับดึกหน่อยแล้ววันนี้
คือคือต้องได้ยินเพราะว่าเพราะว่ามันมันต้องรู้อะค่ะว่าเราแบบเอ๊ะเราพูด
ไม่เดี๋ยวสอนเกินให้เออทำ เก่งมาก
ใช่ไหมเรา
อ๋อ
ประเด็นตรงหรือเปล่า
ว้า
ระหว่างที่พูดอยู่
ว ใช่
แล้วเสียงเป็นยังไงน้ำเสียงคือแบบไปข่มขู่เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม Wow, that's the most important part. เขาเรียกว่า emotional intelligence, okay? You can really feel the emotional response of the other party only if you can hear your own voice. นี่สำคัญมากๆนี่สิ่งนี้สุดๆ เพราะถึงแม้ดูเก่งขนาดไหนเขาไม่ชอบหน้าเราได้ไหม ไม่ได้นะฮะอันสุดท้ายคือเราใช้หลักนี้ในการเออเออเขาเรียก Skype interview กับฝรั่งด้วยเปล่าครับ ตอนที่สมัคร เอ็ม บี เอ เพราะ เอ็ม บี เอ ต้องมีนะครับ Live interview
คืออย่างของคอแนลหนูใช้ Skype ค่ะ
เอาละ อ๋อ Skype เลย
ต้อง Skype ก็คือ Skype กับ Admission Committee
แล้วแล้วแล้วเป็นไงฝรั่งจ๋าเลยใส่ของจริงเลยใช่ไหม
เป็นฝรั่ง
แล้วแล้วเขาฟังเราออกไหม
ฟังออกค่ะฟังออกเขาฟังออกตลอดอะค่ะ
เออ impression ก็เป็นไง
เขาชอบมาก
เขาชอบมากใช่ไหม They got to like you บอกแล้วไง
เขาคือมันจะมีคำถามสุดท้ายอะค่ะเขาถามว่าแบบเนี่ยถ้าให้ถ้าถ้าให้เขาต้องเขียนโปรไฟล์แบบว่าสาม
เออว่า อุ๊ยสนุก
bullet เนี่ยจะให้เขาเขียนอะไรเกี่ยวกับคุณ
อ
หนูก็ถามเขาแบบว่า
ืม
can I say admit me please
ว้า
เขาชอบว่าเขาหัวเราะแบบเขาหัวเราะแล้วแบบเขาแบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เอ่อแต่ตอน admit me นี่มันมาเลยใช่ไหมจากข้างใน
มาเลยใช่
นะครับคอนคนคนลุกนี่แหละเขาเรียก deep concentration เมื่อจิตรู้เนื้อรู้ตัวเต็มไปหมดในปัจจุบันเนี่ย ความคิดดีๆมันจะผุดขึ้นมาเอง automatically เขาเรียก intuitive wisdom is something that cannot be taught it, it can be institutions โอเคมัน come from นะครับเอ่อเขาเรียก subconscious mind โอเคชอบไหม ชอบเลย
ค่ะก็ก็ได้
ได้แล้วสรุปก็คือ ว้าวเป็นการการเอ่อสัมภาษณ์ที่เอา very substantive very substantive โอเคนะครับ สรุปหนูคิดว่าดูทุกวันนี้ดูได้ทุนต่างๆ และไม่ใช่เป็นเพราะภาษาอังกฤษเกี่ยวไหม
โอ้เกี่ยวอย่างมากค่ะเพราะว่า
ทำไมจ๊ะ
คือคืออย่างเอ่อต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่สมัคร เอ็ม บี เอ นะคะมันเป็นคนละส่วนกับทุน
อ๋อคือดีมาก
คือสมัครทุนก็คือทุน สมัคร เอ็ม บี เอ ก็ เอ็ม บี เอ คือการที่คุณ
separate เลย
ใช่ separate เลยนะคะเขาไม่ได้มองว่าแบบเออคุณได้ทุนแล้วคุณจะสามารถเข้า
อ๋อ
เอ็ม บี เอ ได้เลยทันทีคือเข้า เอ็ม บี เอ มีเงื่อนไขหลายอย่างมาก เอ่อตั้งแต่ work experience เอ่อเกรดตอนเรียนหรือคะแนน GMAT TOEFL แล้วก็ต้องมี
อืมว้าว
recommendation แต่ที่สำคัญที่สุดที่มีคะแนนน้ำหนักเยอะสุดคือ essay
อืมเขาจะรู้เลย
เขาต้องเขียน ค่ะก็คือ essay อย่างบาง U ถามประมาณหก หก essay เลยนะคะ คือคือที่สมัครเรียนเนี่ยหนูสมัครประมาณเจ็ด U อะค่ะก็เขียนไปประมาณยี่สิบกว่า
อืม
essay อะค่ะ คือ
ซึ่งแต่ essay มันก็ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหม
ไม่เหมือนค่ะแต่โดยหลักๆแล้วสิ่งที่เขาอยากเห็น
ใช่ไหม คล้ายๆกัน
สิ่งที่เขาอยากเห็นในตัวเราคือ goal เราคืออะไรคือ goal ต้องชัดนะคะ goal ชัดอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือ เราคือเราเราจะ contribute อะไรกลับให้เขาได้บ้างอันนี้คืออย่างที่สองคือต้องแบบเหมือนแบบเอ๊ะถ้าเขาเลือกเราแล้วแล้วมันจะดียังไงกับ่เขา
ใช ต้องตอบคำถามนี้ชัดเลย
ค่ะ ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้แล้วอย่างที่สามที่เขาดูคือ leadership คือเขาจะมีคำถามต่างๆมากมายอย่างสแตนฟอร์ดอะค่ะเขาถามเลยว่าแบบไหนเล่ามาให้ฟังหน่อยว่าแบบ leadership
เขารู้เลย
ใช่แบบคุณ lead ทีมแล้วคุณ fail อย่างเงี้ยคุณทำยังไง
อืม
เล่าเหตุการณ์มาให้ฟังหน่อย
โอเค
คือมันแบบมันเป็น essay แบบว่าโอ้โหถามกันแบบ
ทันทีเลย รู้เลย who is who นะ That's why they require at least a couple of years of work experience ใช่ปะ before admission คำถามสุดท้ายคืออยากพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับ Fast หรืออาจารย์ in particular บ้างไหมอะไรเงี้ยที่ช่วยส่งเสริมหนูถึงวันนี้ เอาเลยหนูไม่ต้องไอ้ครับเอา freestyle Okay, say whatever you want from the bottom of your heart, and I bet I'm more than willing to นะครับ listen very carefully.
ค่ะก็อย่างแรกต้องขอ
ต้องยิ้มก่อนนะโอเคยัง
ขอบคุณอาจารย์แล้วก็อาจารย์อนุสรณ์ค่ะก็คือแบบแล้วก็อาจารย์สเตฟานด้วยนะคะก็คือเหมือนว่าภาษาอังกฤษที่อาจารย์สอนที่อาจารย์อนุสรณ์สอนคือมันพอมันทำให้หนูมีวันนี้มันทำให้หนูแบบสามารถใช้ได้ในระดับที่เรียกได้ว่าคือแบบก็เกือบเท่า native speaker แล้วอะค่ะ
ถูกต้องเพราะ TOEFL ได้ถึง หนึ่งร้อยครับเก้า หกร้อยสามสิบสามตบมือเลยครับ สุดๆละที่อาจารย์บอกไงเอานะเอาต่อเลยครับ
คือคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก่อนจะมาเรียนที่นี่ภาษาอังกฤษหนูไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระดับเนี้ยค่ะคือพอได้แต่มันไม่ไม่ถึงระดับที่จะแบบไปได้ไกลขนาดนี้เพราะฉะนั้นสิ่งภาษาอังกฤษทุกอย่างที่ได้มาคือมาจากอาจารย์
ขอบคุณมาก แล้วก็คิดว่าหลักที่อาจารย์บอกว่าต้องกลับไปทวนกลับไปจำจนเข้าเส้นสมองฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันโบราณไหมหรือมันจริง
มันเป็นเรื่องจริงนะคะ <laughs> คือคือต้องทวนต้องอะไรคือ vocab ทุกอย่างต้องมีไม่ใช่ไม่ใช่แค่ว่าท่องจำเห็นเห็นหน้าตา vocab แล้วจำได้นะคะ
อืม
ต้องแบบว่ารู้ด้วยว่าเสียงที่ถูกต้องของ vocab คำเนี้ยคืออะไรเพราะไม่งั้นต่อให้ไปฟัง listening ก็จับไม่ได้หรอกค่ะว่ามันคือคำเนี้ย ต้องมีแบบต้องต้องจำได้ขนาดนั้นคือทุกอย่างที่อาจารย์สอนจริงๆอะค่ะ
โอเคประโยคสุดท้ายคือถ้าได้ฟังตั้งแต่ประโยคแรกถึงตอนนี้รู้สึกไหมคุณภาณินีมีสติครบ รู้สึกไหมครับ รู้สึกสมาธิชัดไหมชัดมากแล้วก็มีความรู้ด้วย เราเลยครับในฐานะท่านกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ตำแหน่งไม่ใช่เหมือนเดิมนะฮะนะครับรู้สึกดีใจมากๆเลยที่กรุณาเสียสละเวลามีค่าเนาะก็มีของเล็กน้อยก็คือครับ sister นะฮะใครไปวันนี้ยิ้มมาคุณภาณินีหน่อยนะฮะแล้วไปทานข้าวได้สองใบเลยครับแล้วก็นะครับให้มีครับเล็กๆน้อยแต่มันที่สำคัญที่สุดคือการที่ให้เกียรติเราแล้วให้เวลาเรามาสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นครับกุศลที่แรงมาก แล้ว purpose you feel ได้เลยคืออะไรครับครับจะเป็น pure love ที่จะ inspire อยู่นะฮะขอให้กุศลดังกล่าวที่ดลบันดาลให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จนะเป็น top notch students ของ Northwestern University โดยเฉพาะ Kellogg นะฮะโปรแกรมตบมือดังๆหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ Thank you so much.
ขอขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านธรรมะค่ะคือการที่เรามาเรียนที่นี่อะค่ะเราไม่ได้แค่แบบได้แค่ภาษาอังกฤษอะค่ะคือแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำให้หนูถึงจุดนี้อีกเหมือนกัน
ขอบคุณมาก
ค่ะคือธรรมะที่อาจารย์ใส่ไว้ตลอดเวลาที่เราได้เรียนการที่นั่งเรียนทุกคาบแล้วพยายามตอบอาจารย์นะคะ มันคือการฝึกสติอย่างดี
อย่างดีเลยนะครับ
เพราะว่าทำให้เราอยู่กับปัจจุบันตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นคือตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้หนูมาได้ไกลขนาดนี้ด้วยธรรมะของอาจารย์นะคะ
เนี่ยแล้วด้วยความเป็นจริงวิทยาแบนสมัยอาจารย์เช็คคือตลอดเวลาสติครบสมาธิครบตลอดเวลา ของพวกนี้ธรรมชาติไม่มีมันต้องมาจากการครับ moral cultivation training นะสรุปคือพระเจ้าถูกไหม ถูก meditation matters most ตบมือคุณมาดีๆครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ Thank you so much. That's the most beautiful interview I have ever heard นะซึ่งนะครับนะครับ every single word is distilled from the bottom of her heart. โอเค แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอะไรครับเธอสมควรไหมจากความรู้สึกสมควรได้ทุนไหมครับ สมควรตบมือให้แฟนอีกครั้งหนึ่งครับ Thank you.